สาบายดีพี่น้องบุตรคุขสุคนนี่นกต่อสิมารีวิวอาานเลยพี่น้องเด้อมีอุปกรณนถามมาเพ่อให้รีวิวอาานอ่านกับ่บใหญ่บุตรเต๋อเลยขายข,ขนมแต่จะให้ถ่ายกล้องหลังพี่น้องบด้มีอย่างมากมาย ่นี้แหละมีมะโมมีไข่ฮะกระซื้อเศร้านี่ไข่เส้นแห้งมีพลอยขายพร้อมแค่นี้แหละพี่นอ้องก็ได้ลายลวงลายอย่างเด็นี่ก็เป็นมักเพชรแห้งอันนี้ยังบ่ทันได้หายเกียนมะโมนี่มะกมนี่ตะวินไว้ในมะโม กับหนังนี่ขายหนังนำอ๋อไม่ได้มีเอียงดยอกห่านน้อย,นนยกระเครื่องในตู้เย็นเครื่องในตู้แช่นี่แค่นี้แหละหานในน้อยหานเล็กๆเข็ดแห้งเ้าก็ยังบรันเดือนหายถุงจำเลย ยาสูบอันนี้กันยาสูบกาแฟแค่นี้แหละจะได้มีอย่างหลายมากมายเส้ทางฮานอยบรรยากาศรอบๆหานได้พี่น้องเด้อเด็กน่ากับลูกทรายห้าวอันนี้ก็บบนอยู่บนนอนห้าวนอนอยู่ในนี้เลยทรายห้าวผัดลม พอเทจูเฮ็ดกินห้าวทางนี้กับพี่น้องอะนี่ไก๊อปนี่ทางนั้นก็ตากเสื้อผ้าทางหลงังตากเสื้อผ้ามีเงาพี่น้องนี่กระดังไฟกำลังสีต้มน้ำไม้นี่ต้มน้ำไม้แกงอันนี้กระนา้นจะได้มีอะไงพี่น้องมีแค่นี้แหละนี่ มีม anyway, ีอย่งเอมพากะแตนี่มีอยงดิดิตัวตัวนียสีกระโปบ่ล่ะนี่สาวตะเครื่อง่ก็เฮือนแมแมววิทน่ะอันนี้ก็เฮือนแม่น้องต้อยดิซะน้องต้อยก็อยู่ทาง ทางหน้าเลยเลยทีมีคอกเป็ดเน้น้อยนี่อรอบๆหันจีมียางมีกระสายน้ามันะทึงซักเครื่องหาก็แล้วน้านี่ก็ก,กอกของร้านเนี่ยน้อยอของร้านตัวนียบุบมมีอย่งมีแต่เฮือนกันยังอันยังซี่เสาสับลาบอยูนย่นี่เดยนี่อันนี้ก็ดินร้านทางนี้ก็ เพื่อนก็เอาเสามาลงอะไรเลยเั้เนนง,นงนั้นเฮือนเขาเนี่เอาท่อมาลงมาเสาีนวัาสิเอา,ท,าท่อลงจะ้เห็นบัดไม่น้องอันนี้กระเบนยู่บรบนอ,อาบน้ำเฮาเนี่ยทั้งนานี่่นก็อ่บนบัวเฮาทา้งนั้นอ่างบัวเฮา พักหอมเฮาสิข่ายแค่นี้แหละอะไรมีอ่ะอันนี้ก็กอกน้ำร้านนี่ค่ะร้านมาปุ๊กเงือนแล้วกะได้ย่ายไปกอกนี่กะได้ย่ายกอกไปกะจะเสีเอาน้ำสใส่เนี่ค่ะไปเอาน้ำเข้ากับมุงสามล้านสามสี่ล้านผู้ผูจักเดี๋ยวเนี่เอาน้ำเข้าใหม่เนี่ยกกน้ำเข้าใหม่นี่อ่ะตุบกน้อยเนี่ตุบกน้อยทรงโมเดน นี่ก็เป็นตู้ซักผ้าของเฮาพี่น้อยตู้ซักอ่าตู้ซักผ้าน้องต้อยซื้อมาแต่ไทยแต่ตอนนั้นพรเนาะสามพันกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นต้นคูนมีมัมงยมพร้อมได้พี่น้อยหั่นได้น่อยกันมังยมให้กินพร้อมได้หนย,ยมังยมนี่หั่นหั่นน้อยไปได้หั่นใหญ่หั่นเตะแล้วพี่น้อยห,หัน่นเฮาอันนี้เป็นดังคลายแน่ จะลายไม่ได้ขายมีแต่ดังส่วนผังน้ำก้อนอันนี้ได้ชิคายให้เบิ่งน้ำก้อนของเราเด็กน้ำก้อนยังไม่ได้ขายยากพันเมืองเทอก็ได้ขายเทอก็ไม่ได้ขายน้ำก้อนค่ะอ่านังซื้อปะเอออ่านซื้อรอ,อ,อ

นี่กับบุ้มีอย่างายเด้พี่น้องเ้ยรีวิวห่านให้เบิ่งกงนีแหละพอได้นั่งอยู่ล่าเก็บห่าเก็บซิปพอได้ตะขานมให้ลูกยังอยู่กระ่อบน้อยทำใจอยู่คนตกมาก็หัวนั่นกันหาผู้เฮดบหาก็จะสิกินอย่างพี่น้อยถ้าแต่เงินเดือนผัวนั่นกับบุกุ้มกิน แดดห้อนแล้วจะได้ใส่กุ๊บแบบนี้มันแดดห้อนแห้งไม่ยังไป๊าไอ้หนังสืเดี๋ยวช่วงจะรีวิวตะวันนี่แหละบ่ได้รีวิวเพราะว่าเห็นหันในนี่ก็ขำลูกก็โอนแน่ขำมาเพื่อป็ดกลอหมูนี่นีป็ดกลอไก่เมูนี่นี่เยอะไม่ได้กระสีแกงหน่อไม้ซื้อหน่อไม้ซาวพัน ขกงไม้ก <a> ินอ <Du> ่ไกไม้ก like so so ินสวยพี่น้องกินน้องชดมันั่นานนไม้เหมคืนมันบวแซบม่ิดแพงแค่นี้อยู่ขฟูงอยสดข้าหาเขาหามาแล้วก็ขำมาเลาะขายไดีซื้อน้ำเขาแกงกินไปหามาเพได้เข้าไปตังไม่ได้ป้ายนี่ยุมีแผเอาลูกนี่ ดอแห้คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเ้ยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาต้อยคนเดิมพี่นกับสบายดีพอบกุนหน้าด้วยร้อตอนสุดท้ายให้เฮียนเังสือกันเพิ่มคนเงินเอันนงสือ้้ินอเลยอยังไงนม